ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับสายบุญ เอฟ ซี นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชีวิตที่วันนี้เราได้ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ไปที่เกาะสีชังด้วยกัน ไปเริ่มต้นนะคะ จากการขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือ จากนั้นนะคะ เราก็จะขึ้นไปขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่ พาพูดพากล่าวพาเปิดทิศพาเปิดทางค่ะ เพื่อที่จะขอพลิกดวงเปลี่ยนดวงในการที่เราได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาครั้งนี้ ไปขอเปิดการเงินการงานขอโชคนะคะ กับองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่ ตามแบบจมรตค่ะ รวมถึงไปขอพรองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจีย โดยที่จุ๋มพาไหว้แบบประกบในทุกทุกท่านนะคะ และทริปนี้เราก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะ ยังพาทุกท่านไปสวดไปขอด้านบนรอยพระพุทธบาท จะบอกว่าปังมากเราได้ห่มผ้าพระธาตุกันนะคะ เราได้แปะแผ่นทองรอยพระพุทธบาท เราได้นำเหรียญไปวางนำดอกดาวเรืองไปวาง และปิดท้ายทริปนี้นะคะ ด้วยการปล่อยปูสาวปล่อยลูกปูนะคะ ปล่อยปลาหมึกแล้วเราก็ปล่อยหอย